สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจะพามาดูชุดแต่ง วายบอดี้ นะคะ ในรุ่น Ford Ranger WILDTRAK ค่ะ ตัวนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคารถจะอยู่ที่ 129,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ ชุดหน้าเป็นชุดหน้า F150 นะคะ ขนาดฟิล์มนะคะ ตัวนี้บานหน้าจะอยู่ที่ 40% นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ขนาดให้มันมืดกว่านี้เป็น 60% ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูโป่งทางด้านข้างของชุด วายบอดี้ กันค่ะ ซุ้มล้อตัวนี้มีขนาด 6 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับชุด วายบอดี้ ค่ะ ตัวชุดกันชนหน้าตัวเดิมเนี่ยเราถอดคืนลูกค้าไปนะคะ ใส่ชุดนี้ให้แทนค่ะ แม็กนะคะ แม็กนี้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ พร้อมยางแม็กซี764 ค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นยาง BF หรือว่ายางตัวไหนก็สามารถที่จะระบุได้นะคะ เราก็จัดให้ได้หมดค่ะ ขนาดฟิล์มบานข้างนะคะ จะอยู่ที่ 60% ค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็น 80 ก็ได้นะคะ มันจะมืดกว่านี้นิดนึง ติดเพิ่มเติมให้ไปก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือจับนะคะ กับตัวครอบมือจับนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ติดให้ทั้ง4ฝั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโป่งข้างกันนะคะ ทางด้านหลัง ติดเพิ่มเติมให้ไปก็จะเป็นตัวสติกเกอร์แรปเตอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวโป่งทางด้านหลังกันนิดนึงค่ะ ตัวที่อยู่ท้ายกระบะตัวนั้นเป็นแม็กและยางของเดิมนะคะ ที่เราถอดคืนลูกค้าไปนะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ของเดิมคืนกลับไปด้วยค่ะ ทางด้านหลังก็จะเป็นใส่เป็นตัวเบ้ารองมือจับให้นะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ในรุ่น wildtrak ของเราจะมีกล้องมองหลังนะคะ ที่ฝังอยู่ในโลโก้ Ford นะคะ การมองเห็นจะชัดเจนมากกว่านะคะ เพราะมันอยู่ในระดับที่สูง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดกระจังหน้าด้วยนะคะ ที่เราถอดคืนลูกค้าไปนะคะ ตัวเดิมนะคะ พร้อมกับไอชุดกันชนทางด้านหน้าค่ะ อันนี้คือถอดคืนลูกค้าไปหมดเลย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์ก็สามารถที่จะโทรมาหาอาได้ที่เบอร์โทร 099 099-222-9244 นะคะ Arr-FORD ออโต้แกลลี่ปทุมธานีค่ะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถยิงบาร์โค้ด ไลน์ อาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้ายตัวนี้เป็น QR code ไลน์ส่วนตัวของ อาค่ะ สามารถแอดมาสอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวภายในรถกันนิดนึงนะคะ ตัวภายในรถอาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรให้ลูกค้านะคะ เดิมๆเลยค่ะ นี้ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกด้วยนะคะ ตัว wildtrak ของเราก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีส้มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวภายในทางด้านฝั่งคนขับกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 10 สปีดค่ะ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เป็นเครื่องเทอร์โบค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อจะเป็นเครื่องไบเทอร์โบนะคะ ตัวภายในก็พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีส้มนะคะ กุญแจเป็นแบบปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ ตัวนี้ในรุ่นเกียร์ธรรมดาของเราก็มีนะคะ Ford Ranger WILDTRAK ของเรามีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ มีเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ แล้วก็มีตัวขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดกับอาได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าแค่ทักมาคุยกันก็ได้ค่ะ อยากสอบถามว่าจะใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ ค่างวดเท่าไหร่ ก็โทรมาหาอาได้ หรือว่าแอดไลน์มาหาอาได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้อาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ